สวัสดี Dannttam Gamer ยินดีต้อนรับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ข้าด้วย ข้าต้องมาเล่น veres ซึ่งข้าไม่เต็มใจยิ่งนัก เนื่องจาก batman ดื้อรั้นว่าจะไม่ roam ข้าก็เลยต้องมาแบกรับภาระนี้ ข้าก็จะยกของ
Those with brains don't often use them.
ออกของแท้งเพื่อแบกรับ ความ
What a shame.
damage ที่หนักหน่วง และตอนนี้ข้ากำลังจะมาช่วยนาคอสตีคีปา และก็โดนแกล็กดึงไปเรียบร้อยแล้ว
I kill for a living.
โอเค เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเอเลนดอร์มาอยู่ทีมอีกด้วย ซึ่งปกติเอเลนดอร์เขาก็จะเอาไปเล่นป่า แต่ทีมเราก็เอามาแปลกดี แต่ไม่เป็นไร
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เรารับ ได้ เราก็จะมาช่วย นาคอสตี เพื่อที่จะได้เวลสีไวๆ ตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์บวกอะไร
Fighting makes me feel truly complete.
กันเกิดขึ้น ตอนนี้ข้าก็กำลังเดินมาสำรวจ ว่าจะมีเหตุการณ์ประทะอะไรกันเกิดขึ้นไหม ตอนนี้ข้ากำลังจะไปช่วยเอเลนดอร์ดีกว่า เผื่อเขาเหงาและโดดเดี่ยว
Life is a battle.
ข้าเห็นว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในพุ่มไม้ นั่นไงข้าโดนแล้วมาตั้ง3เนี่ย แล้วข้าก็จะรอดหรือไม่รอดข้าก็ใส่เกียร์มาแล้ววิ่งออกไป สุดท้ายข้าก็ต้องตายจากไปจากทีม มันช่างโหดร้ายและทำร้ายจิตใจข้ายิ่งนัก และทีมข้าก็เก็บได้มาอีกหนึ่งตัว
Don't waste my time. Let's end this now.
ตอนนี้นาคอสกำลังจะไล่ล่าอีกตัวหนึ่ง จะเก็บได้หรือไม่ได้ ก็เก็บได้ไปอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เมดกำลังปะทะเมดอย่างเมามัน และโดนเอนโซดึงเป็นที่เรียบร้อย และ batman กำลังเข้ามาช่วย และก็ยุติการ
I kill for a living.
ปะทะ กันณขณะนั้น ตอนนี้ข้ากำลังเห็นว่าแกล็กกำลังจะมาลาดมังกรของเรา ผมก็เลยวิ่งเข้าไปปะทะ เพื่อที่จะป้องกัน แต่เขาก็วาร์ปกลับไป ตอนนี้นกแสกแอร์ไลน์เข้าไปเฉยเลย โอ้โห แล้วก็แตกนะครับผม และผมจะรอดหรือไม่รอดก็ต้องใส่วิ่งได้ไหม โอเค ผมต้องอันติหนี ผมจะรอดหรือไม่รอด โอเค แล้วผมก็ตายจากไป ทำไมคุณไม่ช่วยข้ายิงเลยแวะ แต่ไม่เป็นไร เราเข้าใจเอรันดอร์ support ต้องทำหน้าที่ในการรับ damage ทุกอย่าง
Don't waste my time. Let's end this now.
ตอนนี้ข้าคิดว่าข้างบนจะมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้น ข้าก็เลยต้องตามขึ้นไป แต่ข้ามาเคลียร์เลนกลางดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นป้อมอาจจะแหกได้
I often have scarlet dreams that are full of blood.
โอเค แต่เมดก็มาเป็นที่ เรียบร้อยแล้วแต่ไม่เป็นไร เราไม่แย่งตังกันเพราะข้าเป็นโรม
Come hither.
ทำไมข้าออกของอย่างนี้เนี่ย ปกติข้าก็ต้องออก support ชิ้นแรกและครั้งชิ้นต่อไปเป็นรองเท้าสิ
Fighting makes me feel truly complete.
ข้าออก อะไรของข้าเนี่ย มันช่างรนและไม่ทันเตรียมตัวยิ่งนัก batman ก็เลยต้องสั่งให้ถอยทัพ ข้าก็เห็นว่าชิวๆ ข้าก็เลยจะมาตีคีปป่าทีมฝั่งตรงข้าม เล่นๆ
Life is a battle.
ก็เป็นความเพลิดเพลินใจ เฮ้ย แต่เอ๊ะ โซ่ buff แดงหายไปเฉยเลย เรารู้ว่าแรดมันดึงไป ไม่ใช่แรดสิ แกล็กต่างหาก และผมก็มาจะ
I kill for a living.
มาป่วนป่า ฝั่งตรงข้าม แต่รู้สึกว่าแกล็กจะเห็นข้า ข้าก็เลยต้องวิ่ง4 คูณ 100 เมตร เพื่อที่จะวิ่งหนีออกมา และข้าก็ปลอดภัยเป็นด้วยดี ตอนนี้สกอร์ข้ามันแย่ยิ่งนัก อ้าวนกแสกแอร์ไลน์บินไม่ติดอีกแล้ว
I often have scarlet dreams that are full of blood.
เราก็ต้องหวังพึ่งกับนกแสกแอร์ไลน์ ตอนนี้นกแสกแอร์ไลน์กำลังทำอะไรก็ไม่รู้ ไปลับๆล่อๆแถวป่าฝั่งตรงข้าม จะมีการปะทะกันเกิดขึ้น หรือเปล่าเลนกลางแต่ก็ถอยทับกันออกไป
Fighting makes me feel truly complete.
แต่ข้าเห็นนะว่าเจ้าเดินผ่านข้าไปเมื่อกี้ อ้าวมีการบวกกันเกิดขึ้นเรียบร้อยอีกแล้ว ทำไมข้าไม่ได้บวกอะไรกันกับเขาเลย โรมที่ดีคือโรมที่เชียร์คี
Life is a battle.
<laughs> ตอนนี้เขาบวกกันอย่างเมามันมาก ข้ากำลังจะเข้าไปช่วย และข้าก็จะติใส่พวกมัน แต่ข้าดันติด ข้าดันติดตันจากอเลสเตอร์ และข้าก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น ข้าก็เลยอ้อมมาหลังป้อม เพื่อที่จะตีป้อมให้แตก สุดท้ายก็แตกลงไป และข้าก็เจอแล้ว โอ้โห และข้าก็ดึงไม่ได้ ข้าก็เลยวิ่งออกมาจากวงโคจร และ ข้าก็โดนลัด
I kill for a living.
คีปอีกแล้ว ข้าไม่ได้อะไรเลย ตั้งแต่ต้นเกมผ่านมา5 นาที ข้ารู้สึกว่าไร้ตัวตนยิ่งนัก และข้าก็ยังทำตัวพร้อมบวกอยู่ทุกเมื่อ
Get away from me!
แต่ไม่เป็นไร ข้าคิดว่าข้าแข็งแกร่งพอ โอเค ข้าปลอดภัย ข้าคิดว่ามันกำลังจะดึงข้า โอเค แต่ข้าหลบได้
Those with brains don't often use them. What a shame.
ข้าก็เลยมาเดินสำรวจเล่นตามท้องทุ่งนา ตอนนี้ข้าก็ไม่คิดว่าข้าจะควรจะทำอะไรนอกจากจะเคลียร์ creep ข้ารู้สึกว่าข้าทำตัวว่างเปล่ายิ่งนัก
I often have scarlet dreams that are full of blood.
และข้าก็เจอแกล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้าก็เลยวิ่ง4 คูณ 100 เมตร เพื่อไม่ให้มันดึงข้า แต่เอ๊ะทำไมเราเดินมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราเดินมาหลงป่าหรือเปล่า แต่ผมก็ทำตัวพร้อมบทอยู่ทุกเมื่อ เอาแต่ทีมผมรู้สึกว่ากำลังจะเละ ผมคิดว่าผมก็ควรจะถอย ถอยได้ไหม ผมก็เลยวิ่งไป ผมจะรอดหรือไม่รอด โอเค สุดท้ายผมรอด รอดอย่างหวุดหวิดและหวาดเสียว แต่ carry ของเราโดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นาคอสกำลังซุ่มดู และเข้ามาโจมตี โอเค นาคอสทำได้สวยมาก batman ทำได้สวยเหมือนกันนะครับ นาคอสจะรอดหรือไม่ เรากำลังจะไปช่วยนาคอสกัน นาคอสรอดหรือไม่ โอเค นาคอสรอด แต่วันเดอร์วูแมนต้องตาย วันเดอร์วูแมน วันเดอร์วูแมน โอเค วันเดอร์วูแมนรอดไปอีกแล้ว veres ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย 0 2 0 2 0 0 2 2 ช่างว่างเปล่ายิ่งนัก
Life is a battle.
เหมือนข้ามีหน้าที่แค่เคลียร์ creep เคลียร์เลนดันเลนเท่านั้น นี่ข้าเป็น roam ภาษาอะไร ข้าก็จะดึงมา เพราะว่าข้าพร้อมบวกอยู่ทุกเมื่อ ตอนนี้คิดว่าน่าจะเข้า teamfight ได้แล้ว โอเค ข้าต้องเก็บ carry ก่อน โอเค เก็บไปได้สวยมาก ตอนนี้ข้าจะมีโดนดึงทั้งสอง ข้าจะรอดหรือไม่รอด ข้าก็เลย ulti หนีก่อน และข้าก็ยังจะไปแหลมต่อ ข้ารอดอีก มันเป็นอะไรที่ perfect มาก ข้านี่ช่างรอดตีนยิ่งนัก ผ่านไป 8 นาที ข้ายังสกอร์ 0-2-4 มันช่างไร้ประโยชน์ต่อทีมยิ่งนัก
Those with brains don't often use them. What a shame.
batman ซ่ามาก ลุกล้ำเขตแดนก็เลยโดนเก็บไปหนึ่ง ตอนนี้ข้าคิดว่าข้าก็ควรจะไปเคลียร์เลน รับหน้าที่ roam ที่ดี ก็ต้องดันเลน
I often have scarlet dreams that are full of blood.
ข้าก็เลยจะมาดันเลนล่าง ไอ้ข้าเจอศัตรู แต่ข้าคิดว่าข้าจะไม่ตีเขา เพราะว่าศัตรูเป็นมิตร แต่ข้าก็ยังพยายามจะดึงมาตี เพราะว่าข้าคิดว่าข้าหนาพอที่จะต่อสู้ และเขาก็ดึงข้าไปแล้วข้าจะรอดได้ไหม ข้าก็เลยวิ่ง4 คูณ 100 พยายามวิ่งกลับมาที่ฐานทัพ และข้าก็ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยสกอร์ 0-2-4 เอเลนดอร์ทำอะไรอยู่ไม่ทราบ ตอนนี้เอเรนดอร์หลบใต้พุ่มไม้และกำลังออกมา นาคอสเข้าไปและโดนอเลสเตอร์ล็อก โอเค เก็บไป1ศพ2ศพ
Truly complete.
3ศพไม่โดน2ศพอยู่เลยนะครับ batman เก็บไปได้สวยมาก ถึงว่า batman ดื้อรั้นในการเล่น เลน off มากเลย หรือว่าเกมนำก็ไม่ทราบ ผมก็เลยต้องมาทำหน้าที่
I kill for a living.
roam ที่ดีในการดันเลนล่าง แต่เอ๊ะ เห็น skill ของแกล็กกำลังดึง แต่ข้าก็เลยได้วิ่งออกมา แต่ข้าเห็นว่ามันได้ทีที่ข้าต้องไปบวกแล้ว ข้าก็เลยไปดึงมา และมันก็ไม่โดน มันก็รอดปลอดภัยอีกแล้ว โอเค ทำไมมันแม่นได้อย่างนี้ เจ้าจะดึงข้าไปทำไมยังไงข้าก็ไม่ตาย เพราะข้าออกแท้ง ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ไม่เป็นไร ทำไมทีมนี้มันเล่นกันดีจังนี้เนี่ย
Come hither.
ข้าไม่ได้คิวเลย โอเค ข้าก็ต้องมารับที่ดันเลนไปเรื่อยๆ แต่เอ๊ะ แก๊กมาทำไมเนี่ย โอ้โห ข้าต้องได้คิวบ้างแล้วล่ะงานนี้ โอเค แล้วข้าก็จะอันตีไป โอ้โห แล้วข้าก็โดนแย่งลาดอีกรอบนึง เจ้าไม่ให้ข้าคิวเลยหรือยังไงเนี่ย โอ้ my god โอเค ข้าก็จะมาดันคลิปกลางต่อไป
Those with brains don't often use them.
ข้าโดนดึงอีกแล้ว
What a shame.
ข้าโดนสะบัดไปสะบัดมาซ้ายขวา นกแสกแอร์ไลน์ทำอะไรอยู่ไม่ทราบ นกแสกแอร์ไลน์โดนลุมอยู่นะครับผม โอเค นกแสกแอร์ไลน์โดนเก็บไปแล้ว ผมไปดันเลนกลางดีกว่า โอ้โห แต่มันเยอะเกินไป ผมไม่กล้าเข้านะครับ เดี๋ยวผมตาย โอเค โอ้โห โดนขนาดนี้จะรอดได้ยังไงเนี่ย อันตีหนีได้ไหม โอเค โดนดึงอีก โอเค ตายเลยนะครับผมด้วยสกอร์ 037 นะครับ ทำไมกูเป็นตัวไร้ประโยชน์ของทีมขนาดนี้เนี่ย <laughs> จะร้องไห้ โอเค นาคอสเก็บไปได้สวยมาก แต่ตอนนี้นาคอสกำลังโดนดูดอยู่ นาคอสน่าจะเก็บไปได้อีกหนึ่งศพ ทำไมข้าหมุนหน้าจอไปอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้นาคอสกำลังบวกกับวันเดอร์วูแมนเพื่อจะเก็บ triple kill แต่ผมคิดว่านาคอสไม่น่ารอด ต้องรีบหนีออกไป เอาทำไมนาคอสหนีไปทางนั้นล่ะ ข้าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นกแสกแอร์ไลน์บินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทีมเรากำลังไปได้สวยเนื่องจากเก็บไปได้4ศพ นาครอสถึงกับขั้นบอกว่ามาเถอะ รีบจบเถอะหรืออะไร หรือว่ามาเถอะอยากบวก
Fighting makes me feel truly complete.
ตอนนี้เอเรนดอร์โดนอเลสเตอร์ล็อกและตายไปแล้ว1ศพ วันเดอร์วูแมนบอกว่าโอ้โหหนีสุดพลัง ตอนนี้ต้องได้สัก kill แล้ว โอ้โห kill แรกมาแล้วครับผม first blood ของผมเอง ซึ่งเกมก็กำลังจะจบกันแล้ว ตอนนี้แตกไป 5 ศพนะครับ ผมก็จะตีแต่ป้อมอย่างเดียว ป้อมเท่านั้นสำคัญสุดใจ ป้อมเท่านั้น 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 ป้อมอย่างเดียว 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 ไม่สนโลก ป้อมอย่างเดียว โอเค สุดท้ายก็แตกลงไปได้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้